ก็พี่ๆนะคะน่าจะเคยได้ใช้ห้องเรียน Smart Classroom แห่งนี้นะคะ ที่อาคารเรียนรวม หก ค่ะ ก็วันนี้พี่ๆได้สำเร็จการศึกษาแล้วนะคะ ก็ขอให้พี่ๆนะคะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปพัฒนาต่อยอดในอนาคตค่ะ Congratulations ค่ะ
เรียนกันมาเหนื่อยแล้วนะคะ ก็อยากให้พี่ๆนะคะ ได้ทำงานอย่างเต็มที่ แล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถที่เรียนมาทั้งหมดให้พี่ๆประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขด้านการใช้ชีวิตนะคะขอบคุณค่ะ
ก็อยากให้พี่ๆอ่าที่จบไปแล้วนะครับ เจอสังคมที่ดีนะ และก็เป็นตัวอย่างสังคมที่ดีนะครับ อ่าว่างๆก็แวะมาเยี่ยมน้องๆปีหนึ่งวลัยลักษณ์กันบ้างนะครับขอบคุณครับ
ผมก็ขอให้พวกพี่ๆประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็แบบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่จบในปีนี้นะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิต มีความสุขในการทำงาน ขอให้เจอเพื่อนในที่ทำงานที่ดี แล้วก็ขอให้มีความสุขในทุกๆด้านครับผม
ผมสวัสดีครับก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับที่เรียนจบแล้ว แล้วก็ขอให้พี่ๆอ่าได้งานดีๆครับได้งานทำแล้วก็ขอให้รวยๆในอนาคตด้วยครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่พี่บัณฑิตทั้งพี่ปีสี่แล้วก็พี่ปีหกด้วยนะคะทั้งไม่ว่าจะในแต่ละสาขาก็มีทั้งปีสี่ปีหกเนาะก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกคนนะคะ ขอให้พี่ๆทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ แล้วก็ขอให้เจริญยิ่งขึ้นไปค่ะ มีความสุขในทุกๆวันค่ะ แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ ประสบความสำเร็จตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
And we are here at the cafeteria, right? I know the cafeteria isn't just a place to eat, but it also keeps your memory. So I would like to graduate all the new graduation on your life, on your path, and please have a suc- successful life.
ก็ผมขออวยพรให้รุ่นพี่เจอแต่งานดีๆ สิ่งดีๆในชีวิตนะครับ ผมยินดีด้วยนะครับที่รุ่นพี่ได้จบแล้ว ผมก็ ขอขอบคุณรุ่นพี่ทุกคนนะครับ ที่ได้ดูแลผมมาจนถึงปีสองครับ
ในฐานะที่ผมก็ เป็นเพื่อนปีห้านะครับ ขอให้เพื่อนๆที่จบการศึกษาในปีนี้ก็คือ ขอให้มีหน้าที่การงานที่ดี แล้วก็ ประสบความสำเร็จในชีวิตครับ ในทุกเรื่อง แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่หลังจาก อ่าไปทำงานที่ดีครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนนักศึกษาปีหกนะครับ ขอแสดงความยินดีกับรุ่นพี่บัณฑิตนะครับ ที่ใช้ location ถ่ายทำเป็นที่นี้นะครับ ก็อยากจะให้พี่นึกถึงวันวานที่ได้เป็นนักศึกษาณที่แห่งนี้นะครับ ก็ขอให้พี่มีสังคมที่ดี แล้วก็ให้พี่เป็นผู้นำทางสังคมที่จบมาจากวลัยลักษณ์นะครับ
ผมนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับรุ่นพี่บัณฑิตนะครับที่จบจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ ให้ไปเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ หลังจากจบการศึกษาจากที่นะครับ ขอให้มีความสุขและทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก
สำหรับหนูนะคะ อยากขอแสดงความยินดีสำหรับรุ่นพี่บัณฑิตที่จะรับปริญญาในวันที่ ยี่สิบห้า นี้ หนูก็ขอให้พี่ๆเจอคนรอบข้างที่ดี แล้วก็มีเพื่อนๆที่เข้ามาในชีวิตที่ดี แล้วก็อยากให้ เอ่อจำวันเวลาดีๆ ที่ได้เรียนที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
และสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่แห่งความทรงจำของพี่ๆหลายๆคนค่ะ ที่พี่ๆหลายๆคนได้มาออกกำลังกายเล่นกีฬาที่สถานที่นี้ค่ะ พี่ๆหลาย ๆ คนคงได้ยินคำแสดงความยินดีมาเยอะแล้วนะคะ และหนูก็อยากจะบอกพี่ๆว่า อย่าทำงานหนักจนลืมดูแลสุขภาพนะคะ สู้ๆค่ะ
จากนักศึกษาในวันนั้นสู่บัณฑิตในวันนี้ค่ะ แสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกท่านนะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านค่ะ ประสบความสำเร็จทั้งในด้านหน้าที่การงานการเงินและที่สำคัญค่ะ ด้านความรักค่ะ หนูก็จากรุ่นน้องก็ขอให้พี่โชคดีในทุกเส้นทางนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกท่านที่ได้สำเร็จในการศึกษาที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แห่งนี้ ขอให้พี่ๆได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับนำไปปรับใช้ในอนาคตอันใกล้ที่กำลังจะมาถึงนี้ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนนะครับ
Uh, minta wi abai-abai kakak uh, selamat dalam uh, masyarakat dan kerja tugas insya-Allah. นี่เป็นอาคารไทยบุรีเป็นอาคารที่พี่ๆทุกคนเคยชินกับสถานที่นี้ และในวันที่ ยี่สิบห้า นี้เป็นสถานที่ที่พี่ๆทุกคนต้องมารับปริญญา ยี่สิบห้า กันยา สองห้าหกเจ็ด นี้ครับ
ก็ขอให้พี่ๆทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่พี่ๆคาดหวังไว้ แล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดี ขอบคุณครับ